สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds วันนี้มีอัปเดตใหม่ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ นั่นก็คือท่องเที่ยวหน้าร้อนของปอนปอนไอตัวปอนปอนเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามตัวเลขไปเรื่อยๆ เหมือนเกมเศรษฐี เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ แล้วการวิ่งไป1ช่องเนี่ยมันจะใช้คูปอง1ใบ คูปองกิจกรรมเนี้ยมันจะคล้ายๆกับคูปองสุ่มอุปกรณ์ ต้องสังเกตให้ดีนะ ได้จากไหนก็กดดูจากแหล่งที่มาตรงนี้ปึ๊บ ได้จากการเช็คชื่อ Kingdom 3 ใบ ก็คือเช็คชื่อ Kingdom 1 วันเนี่ยก็ได้ 3 ใบต่อวัน พรุ่งนี้ก็เช็คชื่อใหม่ก็ได้อีก 3 ใบอะไรเงี้ย เข้าร่วม Imagine ผจญภัย 3 ครั้ง ก็คือกดย้ายมันก็จะไปหาเลย Imagine ผจญภัยก็คือการหา Obsidian หรือว่าหาปริซึมหรือว่าหาถั่วต่างๆ ได้รับ 3 ใบต่อวันเหมือนกัน แล้วก็เคลียร์ dungeon พัฒนา 3 ครั้งก็ได้ 3 ใบต่อวันจำนวนที่ได้รับต่อวันนี่ก็คือคูปองนะจำนวนคูปองก็กดย้ายได้ทุกอันเลย เข้าร่วมสนามฝึกก็คือ PVP แบบ1ต่อ1อะที่ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถบังคับตัวได้ เราบังคับได้อย่างเดียว แล้วก็ซื้อสินค้าในร้านค้าไม่รู้ว่าเป็นร้านไหน ได้รับ 10 ใบต่อวัน อันนี้จะได้เยอะสุด กดย้ายสิ ซื้อสินค้าอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวไหม มันจะมีแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจฟรีอยู่อะแต่ของผมมันขึ้น complete หมดแล้วอะงงเหมือนกันนะ ผมไม่ได้เติมเพื่อซื้อเลยนะ ผมกดที่มันรับได้ฟรีๆอะมันก็รับมาแล้ว แล้วผมก็ทดลองเล่นไปประมาณหนึ่งละ ตอนนี้มาอยู่ที่เลข 22 วิธีเล่นมันก็ไม่ยาก การวิ่ง 1 ช่องจะใช้ตั๋ว 1 ใบ ผมมีตั๋ว 7 ใบ มันก็จะวิ่งได้ 7 ช่อง ถ้าผมกดวิ่งปุ๊บ มันจะวิ่งไปเลย 7 ช่อง มันถึงจะหยุด แต่ให้สังเกตตัวเลขที่เป็นคำว่าโบนัส มันจะมีเป็นระยะระยะ ถ้าเราเดินผ่านไอช่องที่มีคำว่าโบนัส มันจะมีปุ่มเหมือนให้กดเหมือนออดิชั่นน่ะ มันจะขึ้นมากลางจอตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมสามารถหยุดที่ช่องตรงนี้ได้ก่อน โดยการกดวิ่ง แล้วพอเดินไป 3 ก้าวเราก็กดหยุด เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่าง 1 2 3 กดหยุด แล้วกด เนี่ย มันต้องเร็วมาก มันต้องกดให้ทันน่ะ ถ้ากดไม่ทัน ปอนปอนมันจะไม่วิ่งข้ามช่องแบบนี้ ถ้ากดทันเราจะได้กำไร เดี๋ยวไปชมภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 กดหยุด แล้วกด เนี่ย กดหยุดเลขช่องที่มีคำว่าโบนัส แล้วก็กดตรงกลางจอให้ทัน ปอนปอนมันจะวิ่ง speed เหมือนติดในตัดอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะข้ามมาอีกกี่ช่อง 1 2 3 4 ข้ามมาอีก 4 ช่อง ก็โอเคนะ ผมไม่รู้ว่าช่องโบนัสมันจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะ ของผมอีกทีนึงก็คือช่องที่ 40 50 แล้วก็ 55 finish ก็คือ 60เหรอ 60 คือช่องนี้ต้อง 61 ป่ะ หรือว่ายังไง อันนี้ไม่แน่ใจต้องรอดูอีกทีหนึ่ง มี 60 ช่อง กิจกรรมมี 13 วันโดยประมาณ ไฮไลท์ก็คือช่องโบนัสนี่แหละ กดหยุดให้ทัน แล้วก็กดกลางจอให้ทัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ลืมบอกไป รางวัลมันก็จะเป็นรางวัลที่เอาไว้อัพดวงดาวแห่งใจอะไรสักอย่างนี่แหละ หัวใจส่องแสง star สีแดง ออร่า star สีแดงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มันจะมีรางวัลอีกอย่างหนึ่งก็คือรางวัลครบรอบตรงนี้ กดดูปุ๊บครบ 1 รอบก็คือวิ่งไปถึงช่องที่ 60 อ่ะ มันจะนับเป็น 1 รอบ เราก็จะได้มานี้ 50 ก้อน รางวัลสูงสุดก็คือ 5 รอบใช่ไหม ก็จะได้คูปองสุ่ม Imagine 10 ใบ วิ่งวนอ่ะ1ถึง60 อ่ะ 5 รอบ